สวัสดีค่ะดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลย พบกับเซลล์พี่กัญอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เซลล์พี่กัญจะมาแนะนำเสนอโรตารี่นะคะโรตารี่หรือจอบหมุนที่ชาวอีสานเรียกว่าจอบหมุนนะคะ โรตารี่นะคะที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะคะมีทั้ง ของใหม่แล้วก็มือสองนะคะ ก็จะมีของใหม่ของเราก็จะมียี่ห้อ สยามอิมพลีเมนต์แล้วก็นาซานะคะ มีทั้งรุ่นเล็กและรุ่นใหญ่นะคะ ใส่ได้ตั้งแต่รถรุ่นเล็กถึงรถรุ่นใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น นาซา2เมตร20นะคะ ใส่กับรถรุ่นใหญ่นะคะ รุ่น M เนาะ แล้วก็จะมี ในพวกเมตร85นะคะ เมตร85ใส่กับกลุ่ม50แรงนะคะ รถขนาดกลาง นะคะ แล้วก็จะเป็นรุ่นเล็กใน เมตร65นะคะ เมตร65สำหรับ รถรุ่นเล็กลงมานิดนึงนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเล็กเลยนะคะ เข้าร่องอ้อยก็จะเป็นตัวนี้นะคะ85 0.85 เมตรนะคะเขาเรียก 0.85 เมตรเนาะ แล้วก็ในกลุ่มของมือสองก็จะเป็นตามสภาพแบบนี้นะคะ สวยๆก็มีนะคะ สวยๆก็มี สภาพ สวยเลยนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมือสองนะคะ ของตราช้างนะคะ ของสยามตราช้างเรา สยามคูโบต้า นี่ อันนี้มือสองนะคะ ของสยามคูโบต้าเมตร65นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เมตร83นะคะ ของสยามคูโบต้านะคะ หรือพูดง่ายๆของตาช้างอะเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นในกลุ่มของ มือสองนะคะ มือสองเมตร65ตัวนี้นะคะ สวย สภาพสวยมากนะคะ มือสองแต่เป็นสภาพสวยมากเลยนะคะ โอ้ย น้ำตกน้ำ มีพาเดินดูนะคะ เดินดูในส่วนของโรตารี่มือสองนะคะ อันนี้ก็เป็นของยันม่านะคะ ลูกค้าสนใจ สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์นะคะ 087-224-4023 นะคะ 081-320-1227 นะคะ หรือ 081-505-9796 นะคะ หรือเข้ามาเลือกมาชมกันได้ที่ดีเยี่ยมแทรคเตอร์จังหวัดเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันเยอะๆนะคะ